สุรินทร์ ผีแม่ไม้แห่งเขาพนมดง ก่อนชมคลิปนี้ ขอคนละ1ไลค์1แชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจ ให้กับพวกเราด้วยนะครับ ไอ้บอลมันไหลตายไปเมื่อคืนน่ะนี่มันไม่ใช่เรื่องปกตินะเว้ยแค่ไม่ถึงอาทิตย์ในหมู่บ้านเราก็ตายกันไม่เว้นแต่ละวันแล้วครามชายหนุ่มร่างสูงกำยำยืนจับกลุ่มอยู่กับเพื่อน3คนเฝ้ามองดูโลงศพที่ตั้งอยู่ภายในบ้านไม้เก่าในย่านชนบทบรรยากาศที่ดูเย็นยะเยือกผิดปกติหลายวันมานี้ในหมู่บ้านแห่งเขาพนมดงจังหวัดสุรินทร์ของเขามีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นบ่อยๆผู้ชายหลายคนในหมู่บ้านพากันล้มตายกลายเป็นศพปริศนามากมายจนชาวบ้านพากันหวาดผวาโดยเฉพาะบ้านที่มีผู้ชายอาศัยอยู่ด้วย กูก็ว่ามันแปลกๆว่ะหรือว่าผีแม่ไม้มันจะกลับมาอาละวาดในหมู่บ้านของพวกเราอีกวะมึงก้องวัยรุ่นตัวเล็กสุดในกลุ่มเพื่อนพอรู้ว่าไอ้บอลจากไปกระทันหันก็รู้สึกใจหายมันจำได้ว่าเมื่อหลายปีก่อนตอนยังเด็กเคยมีเหตุการณ์ประหลาดแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วผู้ชายที่พากันล้มตายอย่างไม่ทราบสาเหตุนั้นและเพราะไม่มีร่องรอยบาดแผลอาการเจ็บป่วยใดๆสุดท้ายก็ลงความเห็นว่าไหลตายกันทุกคน และต่างเชื่อกันว่าเป็นเพราะผีแม่ไม้กลับมาเอาชีวิตอีกครั้ง พวกเอ็งอย่าไปทำเล่นๆนะเว้ยระวังตัวเอาไว้กูก็ไม่รู้หรอกว่าหน้าตาผีแม่ไม้น่ะมันเป็นยังไงกูเกิดมาก็ไม่เคยพบเคยเจอหรอกแต่กูเชื่อว่ามันมีจริงลองว่ามันเข้ามาในหมู่บ้านของเราเมื่อไหร่ มันก็จะเกิดเหตุร้ายแบบนี้ตลอดเลย เสียงของผู้เฒ่าขามปู่ของบอลเดินเข้ามาหาหนวดเคราขาวๆกระดิกไปมาดวงตาสีแดงก่ำด้วยความโกรธแค้น แล้วแบบนี้พวกเราจะทำยังไงดีนะครับปู่ ก็ต้องป้องกันตัวเองไปก่อนสิวะอย่าลืมหาเสื้อสีแดงๆใหม่ๆหรือประหลัดขิกมาแขวนเอาไว้ที่หน้าบ้านกันด้วยล่ะเข้าใจไหมหรือไม่ก็ทาเล็บให้มันแดงๆเข้าไว้ผีแม่ไม้มันจะได้เชื่อว่าในบ้านนั้นน่ะไม่มีผู้ชายหลังจากงานศพเจ้าบอลเสร็จกูจะไปเร่งหาพ่อหมอเก่งๆมาปราบมันให้สิ้นซากเสีย พ่อปู่แนะนำเด็กหนุ่มที่เป็นลูกหลานในหมู่บ้านและเป็นเพื่อนของหลานชายตัวเองก่อนจะเดินเข้าไปเตรียมงานศพของหลานชายของตัวเองด้วยความโศกเศร้าต่อไป ส่วนขามและก้องพากันไปหาซื้อเสื้อยืดสีแดงตัวใหม่จากในตลาด มันขับมอไซค์ซ้อนกันไป2คนระหว่างทางสังเกตเห็นแทบทุกบ้านมีเสื้อสีแดงประหลัดขิกแขวนเอาไว้ที่หน้าบ้านบางแล้วหรือบางคนก็ถึงกับลงทุนทาเล็บสีแดงกันเลยทีเดียว <laughs> กูเห็นจะทาเล็บไม่ไหวหรอกว่าหน้าสวยๆนะเดี๋ยวคนเข้าใจผิดว่ากูเป็นตุ๊ดเวในแบบนี้คนยิ่งเข้าใจผิดไปใหญ่อะดิ <laughs> กูก็ว่าเหมือนมึงแหละอย่างกูเนี่ยนะถ้าทาเล็บสีแดงไปแดงแดงแบบนั้นสงสัยกลายเป็นกระเทยควายเลย <laughs> จริงไงขนาดมึงยังไม่เป็นกระเทยมึงจะเป็นควายเลยเพื่อนมึงหลอกด่ากูปะเนี่ยเปล่า <laughs> ขามซ้อนท้ายรถก้องไปมันก็ส่งเสียงหัวเราะไปด้วยต่างคนต่างเร่งไปหาเสื้อสีแดงเพื่อนำมาแขวนไว้หน้าบ้าน แต่พอไปเจอเพื่อนในตัวเมืองมันก็อดดื่มเหล้าเฮฮาจนลืมเวลากันไปบ้างไม่ได้ ค่ำคืนนั้นบนเส้นทางพุ่งตรงจากเขตเมืองเข้าสู่หมู่บ้านเขตพนมดงของทั้งคู่ท้องฟ้ามืดมิดเพราะเป็นคืนเดือนแรมแสงไฟหน้ารถเท่านั้นที่ส่องสว่าง สองข้างทางเต็มไปด้วยสวนผลไม้ของชาวบ้านสลับบ้านเรือนอยู่ห่างกันไป ก้องขับรถด้วยความหวาดกลัวในเพื่อนอย่างไอบอลก็เพิ่งจะมาตายจากไปอีก ไม่รู้จะกลัวผีเพื่อนหรือกลัวผีแม่ไม้ดีฉับพลันนั่นเองจู่ๆเสียงสุนัขของชาวบ้านก็พากันโก่งคอหอนขึ้นมาจากเบาๆเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆทำเอาบรรยากาศหลอนจนขาแข้งสั่นไปหมดมือของไอ้คามที่เกาะบนไหล่ของเพื่อนเย็นเฉียบต่างคนก็ต่างกลัวจนถึงทางโค้งตรงนั้นเป็นบ้านของป้าทุมกับตาทองที่ขับผ่านกันตลอด มันก็ไม่รู้สึกอะไร แต่คืนนั้นแสงไฟจับผ่านรั้วหน้าบ้านที่ไม่มีทั้งเสื้อแดงหรือประหลัดขิกใดๆแขวนอยู่จังหวะนั้นเองก้องแทบขยี้ตาของตัวเองตรงหน้าประตูรั้วบ้านปรากฏเงาดำทะมึนอยู่ไกลๆ มันนึกว่าตาของมันนั้นฝาดแต่เสียงไอ้ขามก็ร้องทักขึ้นด้วยความปากไว เฮ้ยนั่นมันคนหรือผีวะน่ะ ไอสัตว์เอ้ยมึงจะเฮ้ยมึงหุบปากนี่มึงจะทักทำไมเนี่ยกูจะบิดแล้วเนี่ยฮะ ก้องมันรีบตั้งสติและบิดรถอย่างไวขนลุกเกลียวบ้านป้าแกไม่แขวนเสื้อแดงไว้สักตัวเลยมืดค่ำป่านี้ใครมันจะมายืนซุ่มอยู่หน้าบ้านวะใจคิดมือก็บิดคันเร่งไปด้วย จังหวะนั้นเองเงาดำทะมึนนั้นค่อยๆหันขวับกลับมาไอ้ก้องตกใจขับรถตามันมองตรงแต่ไอ้ขามหูตาเหลือกไปแล้วเมื่อเห็นใบหน้าจากเงาดำนั้นชัดเจน มันเป็นใบหน้าของผู้หญิงที่แม้มีเค้าโครงสวยแต่ดวงตาแดงราวประกายเพลิงริมฝีปากของมันกว้าง กว้างออกจนเหมือนฉีกยิ้มเห็นฟันสีแดงที่น่าจะแดงเพราะคราบเลือดที่ไหลทะลักออกมาจากปากของมัน <laughs> ผีหลอกเฮ้ยก้องรีบหนีแล้วบิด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 เลยมึงไอ้ก้อง เก่งเชี่ยไอ้กูก็ speed จนสุดๆแล้วเนี่ยกูบิดจนขี้จะราดแล้วอย่าเร่งสิว่า ไอ้ก้องหันมาด่ามันแต่ขามมันกลัวไปแล้วเมื่อเห็นชัดเห็นจนหลอนกับภาพสุดสะพรึงที่อยู่ตรงหน้านั้นแต่ด้วยความอยากรู้มันค่อยๆหันกลับไปมอง มันถึงกับอ้าปากค้างร่างของผีแม่ไม้นั่นลอยขึ้นสูงราวกับมันเหาะได้ ชิบหายแล้วมันลอยเข้าไปในบ้านของป้าทุมแล้ว ขามใจหายว่ามันอดเป็นห่วงลุงทองไม่ได้แต่ความกลัวมันก็มีมากกว่าความกล้ามันตัดสินใจทิ้งภาพทุกอย่างเอาไว้เบื้องหลังได้แต่ภาวนาว่าอย่าให้เกิดอะไรขึ้นกับลุงทองเลย คืนนั้นขามนอนพักที่บ้านของก้องสองคนรีบร้อนลนลานเอาเสื้อสีแดงไปแขวนไว้หน้าบ้านตามคำสั่งของพ่อปู่พอให้อุ่นใจหลับตาลงได้ในค่ำคืนนั้น เช้าวันรุ่งขึ้นแสงตะวันโผล่พ้นขอบฟ้าทั้งไอ้ก้องและไอ้ขามลืมตาขึ้นมาโดยเสียงตะโกนโวกเวกโวยวายของพ่อกับแม่ ได้ยินแว่วๆว่าเกี่ยวกับตาทองเท่านั้นเองทั้งคู่ก็แทบกระโจนพรวดถึงหน้าประตูรั้วก็พบว่าป้าทุมแกร้องไห้คร่ำครวญเล่าเสียงสะอื้นว่าลุงทองนั้นได้ตายไปแล้วผีแม่ไม้มันต้องเอาตาทองไปแน่ๆขามกับก้องได้ยินดังนั้นมันจึงเล่าเรื่องที่พบเจอที่บ้านของป้าทุมในตอนค่ำคืนที่ผ่านมาให้ฟัง ข่าวขยายวงกว้างไปถึงหูพ่อปู่ผู้อาวุโสของหมู่บ้าน เห็นทีกูจะปล่อยมันไว้แบบนี้ไม่ได้เสียแล้วมันกำเริบเสบสารนักกูจะรีบไปตามหมอผีมาปราบมันให้ผีแม่ไม้นี่มันตกตายไปตามกันเลยทีเดียว เดี๋ยวนะพ่อปู่ไอ้ผีแม่ไม้มันก็ตายไปแล้วไม่ใช่เหรอแล้วมันจะตายซ้ำสองอีกได้ยังไงเหรอ ไม่ตายซ้ำสองก็ให้มันตกนรกไม่ผุดไม่เกิดยังไงล่ะมึงถามอะไรเนี่ยคิดหน่อยสิคนกำลังจริงจังเนี่ย หลังจากนั้นพ่อปู่ก็รีบไปตามหมอผีที่ได้ชื่อว่าเป็นจอมขมังเวทมีวิชาอาคมแก่กล้าอยู่หมู่บ้านไกลออกไป ก่อนที่ค่ำคืนนั้นพิธีจับผีแม่ไม้จะเกิดขึ้น พ่อหมอเป็นหนุ่มฉกรรจ์ไว้หนวดหน้าเข้มดวงตาแข็งกร้าวเนื้อตัวสักยันต์เต็มไปหมดดูน่าเกรงขามยิ่งนัก พ่อปู่รวมถึงก้องขามและชาวบ้านมารวมตัวกันที่หน้าบ้านของก้องใช้แหล่งล่อให้ผีมาติดกับเอาเสื้อแดงออกไปให้พ้นบ้านสั่งกำชับทุกคนให้อยู่แต่เพียงในตัวเรือนเท่านั้นนำสายสิญจน์มาพันเอาไว้รอบตัวเรือนนั่งบริกรรมคาถาเพื่อรอเวลาที่ผีแม่ไม้มันจะปรากฏตัว กลุ่มควันจางๆล่องลอยเหนือท้องฟ้าที่มืดสนิทพระจันทร์ล่องลอยสูงขึ้น เสียงนกกลางคืนร้องดังอยู่เหนือหลังคาบ้านแข่งกับเสียงสุนัขเห่าหอนก้องกับขามเริ่มนั่งตัวสั่นมันยังจดจำใบหน้าของผีแม่ม่ายได้ดี มันจึงเริ่มกลัวแต่พ่อปู่บอกให้ทุกคนอยู่ในความเงียบสงบพ่อหมอลืมตาขึ้นความเย็นที่ล่องลอยผ่านมาประทะกายทั้งกลิ่นเน่าเหม็นราวกับซากศพรุนแรงเหลือเกินเขาจึงลืมตาขึ้นแทบกลายเป็นประจันหน้ากับผีสาวผมยาวถึงกลางหลังมันนุ่งซิ่นลายสวยเสื้อสีขาวขวานลึก อีนี่คิดจะอ่อยกูเหรอวะ พ่อหมอตั้งสติบริกรรมคาถาต่อไป รู้ว่ายังไงเสียมันก็ไม่อาจก้าวข้ามสายสิญจน์รอบเรือนนั้นมาได้แน่
หมอนี่ก็หล่อจริง วาสนาผู้ใดหนอ
กูไม่หลงกลมึงหรอกอีผีร้ายวันนี้กูจะจับมึงลงหม้อถ่วงน้ำเสียให้เข็ดซะ พ่อหมอตวาดเสียงดังใส่ หม้อดินขนาดย่อมวางอยู่นอกสายสิญจน์คาถาที่พ่อหมอพยายามสวดเพื่อให้มันร้อนจนทนไม่ได้วิญญาณร้ายของมันจะค่อยๆล่องลอยลงไปในหม้อดินนั้น
<laughs> เปลี่ยนเป็นหม้อดิจิตอลบ้างก็ได้มั้ง ฉันละเบื่อหม้อดินเต็มที หรือจะเปลี่ยนเป็นหม้อสุกี้หม้อชาบูบ้างก็ได้นะ <laughs>
เสียงหัวเราะของมันดังก้องไปทั่วมันพยายามเอื้อมมือข้ามสายสิญจน์ไปกดหัวพ่อหมอแต่เพียงฝ่ามือเลื่อนออกไปใกล้สายสิญจน์เท่านั้นประกายไฟก็ลุกพรึบแทบจะไหม้ลามแขนยาวๆของมัน
โอ๊ยร้อน ร้อน
<laughs> สายสิญจน์มันก็ต้องร้อนสิวะไม่ใช่น้ำเล่นสงกรานต์นะมึงจะได้เย็นๆน่ะไม่ใช่บ่อชาบูที่มึงเคยกินแน่ๆ <laughs> มึงจะลงไปดีๆหรือให้กูกำลาบมึงด้วยด้ายสีแดงซะก่อน ด้ายแดงที่ว่าเป็นด้ายอาคมที่พ่อหมอได้มาจากพ่อครูเมื่อเห็นท่าทางอีผีแม่ม่ายดื้อดึงนักจึงดึงด้ายนั้นออกมาจากย่ามบริกรรมคาถาและเป่าพรวดลงไป ก่อนจะเหวี่ยงไปข้างหน้าเวลานั้นทั้งพ่อปู่ก้องครามและชาวบ้านอีกหลายคนที่ยืนอยู่ด้านหลังของพ่อหมอต่างก็พากันยิ้มแป้นยินดี แววชนะมาเห็นเห็นเมื่อด้ายแดงนั้นค่อยๆมัดร่างของผีแม่ม่ายเอาไว้พันธนาการแน่นหนาราวกับเปลวเพลิงที่ลุกโชติช่วงก่อนที่ลำตัวของมันจะค่อยๆหดเล็กลง พ่อหมอยังคงบริกรรมคาถาต่อไปท่ามกลางเสียงร้องโหยหวนเจ็บปวดของอีผีแม่ม่ายที่ดิ้นรนอยู่ท่ามกลางเปลวเพลิงนั้นด้วยความเจ็บปวด จนแน่นิ่งไป พ่อหมอจึงค่อยๆยกฝ่ามือของตัวเองขึ้นอยู่เหนือร่างที่ดูเหมือนตุ๊กตาตัวเล็กเลื่อนมือขึ้นร่างนั้นก็เคลื่อนตามมือของพ่อหมอลงไปอยู่ในหม้อดินใบนั้น ไม่ต้องไปผุดไปเกิดหรอกมึงหิวกระหายผู้ชายดีนักก็อยู่ในหม้อดินของมึงไปนี่แหละ เสียงร้องเงียบหายไปเหมือนผีแม่ไม้จะพยายามดิ้นรนพ่อหมอรู้ว่าฤทธิเดชของมันเยอะนักจึงรีบปิดฝาหม้อด้วยผ้ายันสีแดงบริกรรมคาถาและเป่าพรวดลงไปเหนือหม้อดินใบนั้นราวกับเคลือบคาถามัดอาคมเอาไว้อีกชั้นหนึ่งหม้อดินใบนั้นจึงค่อยๆสงบลง ข้าจะเอามันไปถ่วงน้ำหลังจากนี้ที่หมู่บ้านเขาพนมดงของพวกเองจะไม่มีผีแม่ม่ายอีกต่อไปเว้นเสียแต่ว่าจะมีไอ้มือบอนที่ไหนไปเปิดฝาหม้อเล่นก็เท่านั้นเองนะ หลังจากนั้นพ่อหมอก็นำหม้อดินใบนั้นกลับออกไปจากหมู่บ้านเขาพนมดงโดยมีพ่อปู่เป็นคนขับรถไปส่งก้องกับขามและหันมายิ้มแป้นอย่างสุขใจไม่ต่างจากชาวบ้านทุกคนที่ได้หวนคืนกลับคืนสู่ความสงบสุขของหมู่บ้านเล็กๆในชนบทของพวกเราอีกครั้ง